สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 27 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้า2ฮานอยนะ เข้าเป็นฮานอยปกติ 76888 นะ เมื่อวานนี้ให้ 6 กับ 5 เนาะ ฟัน 6 จอเข้าแบบเน้นๆเลยนะ 68 เน้นๆตรงๆเลย แล้วก็เข้าเป็นฮานอย VIP นะ 54517 นะ เข้าเป็นตัวกันนะ เข้าเป็นตัวกันนะครับ 454 เข้า2ฮานอยหลุด2ฮานอย ตามกันต่อนะครับผม มาเริ่มจากฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดเมื่อวานนี้หลุดเนาะ วันนี้มาแน่นอน 3 กับ 5 แน่นอนนอยนี้ 3 กับ 5 นะครับ ก็จะมีนะ 37 39 30 57 59 50 กันเนาะก็จะมี 31 51 32 32 แล้วก็ 36 มา3 กับ 5 เอา 3 แล้วกันเนาะ 3 แล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี 30 39 37 แล้วก็ 59 นะครับผม 30 39 37 59 นอยแรกก็จบไปแล้ว ฮานอยต่อไปนะครับก็จะเป็นพิเศษ วันนี้ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกันเลย2กับ3 3น้อยนะ ให้แบบนี้แหละดีกว่านะถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะแบบนี้นะ แบบนี้แหละ2กับ3ก็จะมี29 20 29 20 26 39 30แล้วก็36ตัวกันนะครับ2 5 3 5 2 4แล้วก็34ตัวฟันเนาะ2มา ตัวนี้นะครับก็จะมี29 20 26แล้วก็39นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ นี่เลย2กับ3 2กับ3นะครับมี28 24 20 30กันนะครับก็จะมี21 31 29มา29 37เนาะ2กับ3 29แล้วก็37นะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลข2ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี28 24 20แล้วก็30เลข0นะ ขอให้มา ขอให้มีขอให้มาแล้วกันสำหรับ ฮานอยปกตินะก็จบไปแล้วเนาะ2กับ3ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น VIP นี่แหละ2กับ3นี่แหละ ก็จะมี 26 28 26 28นะ29 36 38 39กันนะครับ20 30 27เนาะ แล้วก็37 2แน่นอน <coughs> มี2มาแน่นอนตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี26 28 29แล้วก็39นะครับผม ก็เรียบร้อยนะจบไปแล้วสำหรับฮานอยนะครับสูตรแยกนอยวันนี้แล้วก็ได้2กับ3ต่อไปก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี2มี3แล้วก็มี0นะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข2เลข3แล้วก็เลข0ได้เลยนะวันนี้คิดว่าน่าจะมาทุกตัวนะ2 3 0นะ2 3 0อ่ะ ขอให้มีขอให้มาฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ